สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเกษตรสวนหลังบ้านค่ะ วันนี้ตอนเย็นๆมาปลูกตะไคร้กันนะคะ ตะไคร้กำลังปลูกเลยค่ะ รากออกดีเยอะเลย ก็เริ่มจากขุดหลุมก่อนนะคะ ขุดหลุมเสร็จก็เอาน้ำรดในหลุมตามก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ไปปักลงไปนะคะ หลุมละสองต้นค่ะ หลุมละสองต้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำตามอีกครั้งนะคะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำตามอย่างนี้ รดทุกวันนะคะ ในอาทิตย์แรกนี่เราจะรดทุกวันนะคะ วันละครั้ง วันละเวลาค่ะ เช้าหรือเย็นก็ได้ค่ะ ค่ะ พอหลังจากเจ็ดวันแล้วเขาเราถึงจะเว้นนะคะ เว้นรดน้ำวันเว้นวันก็ได้นะคะ พออายุได้หนึ่งเดือนเราถึงจะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะ สูตรเสมอค่ะ ที่สวนของเราจะปลูกแบบปลูกเสร็จแล้วเราก็จะกำจัดวัชพืชโดยการตัดนะคะ ตัดเอานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ปลูกได้นิดหน่อยค่ะ ปลูกไม่ไม่กี่หลุมนะคะ ไม่ถึงห้าสิบหลุมนะคะ กลัวว่าตะไคร้มันจะสูญพันธุ์ค่ะ เราก็เลยมาปลูกไว้ อ่า อันนี้จะปลูกตรงแบบแถวมะพร้าวนะคะ แล้วก็คั่นระหว่างแถวมะละกอฮอลแลนด์ของเรานะคะ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ ถึงเวลาหญ้าขึ้นเราก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าค่ะ ตัดเอานะคะ นี่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ